วัฒนธรรมด้านภาษา ชาวไทยพวนจะมีภาษาเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน แต่ปัจจุบันภาษาเขียนจะไม่มีคนเขียนได้แล้ว ยังคงเหลือเพียงภาษาพูด ซึ่งมีสำเนียงคล้ายภาษาถิ่นเหนือ อักษรรอเรือในภาษาไทยกลางจะเป็นคอนกคูกในภาษาพวน
เออเนี่ยหมู่เจ้ามาอิดพิเลอกัน มาอิดพิเลอเนี่ยหมายถึงว่ามาทำไม ภาษาพวนเนี่ยจะออกสระเออมาก ไม่เหมือนภาษาลาว ภาษาลาวเนี่ยจะออกสระไอ เจ้ามาอิดพิเลอ เจ้ามากับเผอ เจ้ามาธุระพิเลอ เออ เอามาแล้วเนี่ย เออเจ้าหยิมาหาเผอ มาหาเผอนี่ก็หมายถึงมาหาใคร คือจะสระเออนี่จะเป็นหลัก ไทยพวนเนี่ยภาษาพูด ทุกวันนี้ยัง ยังเรียกว่าพูดได้กันหมด
ชาวไทยพวน หรือลาวพวน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เมื่อว่างจากการทำนา ผู้ชายก็จะสานกระบุง ตะกร้า และเครื่องมือหาปลา ส่วนผู้หญิงจะทอผ้า ซึ่งในเขตที่มีชื่อมากที่สุดคือการทอผ้ามัดหมี่ลพบุรี ผ้ามัดหมี่ ถือว่าเป็นงานหัตถกรรมที่สำคัญและเป็นที่รู้จักอย่างดีของชาวตำบลบ้านกล้วย ตำบลบ้านทราย และตำบลหินปัก ในอำเภอบ้านหมี่ ซึ่งผู้ประกอบการอาชีพทอผ้าส่วนใหญ่เป็นชาวไทยพวน ผ้ามัดหมี่ของลพบุรี จะแตกต่างจากผ้ามัดหมี่ของทางภาคอีสาน เส้นด้ายส่วนใหญ่จะเป็นฝ้าย เพราะภูมิอากาศของลพบุรีมีอากาศร้อน มีความชื้นต่ำ เป็นอุปสรรคต่อการขยายพันธุ์ของตัวไหม ปัจจุบันนิยมใช้ฝ้าย ด้ายและไหมสำเร็จ ผ้ามัดหมี่ของลพบุรีจะมีเอกลักษณ์โดดเด่นตรงที่ลวดลายของผ้า ซึ่งมัดย้อมด้ายให้เป็นลวดลายต่างๆ เป็นจินตนาการของบรรพบุรุษที่เรียกว่ามัดหมี่ มีรูปทรงเป็นลายเลขาคณิต มีความสมดุลของเส้นและสี ผสมผสานกับสภาพแวดล้อม ทำให้เกิดลวดลายอันสวยงาม เช่นลายขิก ลายกระเบื้อง ลายตะขอ และลายดอกแก้ว
ก็ต้องดูลายมันดอกมัน แล้วก็สีมันอะไรมันเนี่ยถึงกลมกลืนกันสีลายดอกมัน แล้วก็ทอได้สวย ทอได้ทอได้คนทออีกที่สำคัญที่ทออีก ทอก็ต้องทอสวยทอ อย่างดอกมันนี่ก็ให้ จับกันเป็นดอกใครดอกมัน